นี่คือจานเอ็นนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้จะมีสายเอ็นทั้งหมดสี่เส้นนะครับ มาร้อยสายเอ็นกันเลยนะครับ นี่นะครับ คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องใส่นะครับ กับน็อตล็อกนะครับ